สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็น่าจะเป็นวันแรกที่ผมจะลองเอาเจ้า All New Yamaha NMAX 155 ครับ เอาไปลองขี่ test กันดูนะครับผม ในช่วงโควิดก็ออกต่างจังหวัดไม่ได้ครับ ก็ เอาเป็นว่าจะลองขี่แถวในตัวเชียงใหม่นะครับ แล้วดูว่า feeling ของตัวรถเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปกันครับ ใต้เบาะก็ใส่อุปกรณ์บ้างนะครับ พวก ขาจับกล้องอะไรต่างๆนะครับ ดีนะที่ตัวAll New NMAX ครับมีเก๊ะนะครับ ก็เลย พอที่จะเอากล้องตัวเล็กใส่ได้ ผมเพิ่งวิ่งมาอยู่ที่ 42 โลครับ ในตัวทริปหนึ่งเนี่ย ที่วิ่งอยู่เนี่ย ก็ การกินน้ำมันเฉลี่ยนะครับ อยู่ที่ 37.7 กิโลลิตรนะครับผม ตอนนี้น้ำมัน เหลืออยู่ 3 ขีด เดี๋ยวเราลองไป เดี๋ยวเราไม่ลองครับ เดี๋ยวเราไปเติมน้ำมันก่อน เพราะว่า เดี๋ยวถ้าเกิดวิ่งเสร็จเดี๋ยวผมจะได้เอามาลองเช็ค การกินน้ำมันนะครับ โดยคร่าวๆของเจ้าตัว All New NMAX นะครับผม โอเคครับ ไปกันดีกว่าครับ ดีนะครับที่ปั๊มน้ำมันอยู่ใกล้บ้าน เติมน้ำมันกันก่อน ผมเติมแก๊ส 95 นะครับ เพราะว่าปั๊มแถวบ้านผมมันมีแค่ แก๊ส 95 กับแก๊ส 91 นะครับ เต็มถังครับ เต็มถังครับ โอเคครับ เราเดินทางกันต่อครับผม เมื่อกี้เติมน้ำมันนะครับ อยู่ที่ 75 บาท น้ำมันอยู่ที่ 4.2 ลิตรครับ ก็ตอนนี้น้ำมันเต็มเปี่ยมนะครับ เดี๋ยวเราไป ลองขี่กัน ไม่รู้จะยาวแค่ไหนนะวันนี้ เพราะว่า ไปเดินทางออกต่างจังหวัดไม่ได้ครับ ค่อยๆนวดรถไปก่อนแล้วกันครับ เพราะว่าตัวรถก็ยังถือว่าใหม่อยู่ครับกำลัง วิ่งมาอยู่ 40 กว่าโลนะครับ ยังไม่อยากจะ ซัดกระจายนะครับ เพราะว่า อยากจะขอรันอินสักหน่อยนะครับ ไปกันเรื่อยๆครับผม ตอนนี้ผมก็อยู่ในเขตจังหวัดเชียงใหม่อยู่ครับ เราก็คงวิ่งได้แต่ในเขตจังหวัดเชียงใหม่ครับ เพราะว่า วันก่อนแค่แบบวิ่งผ่านลำพูนนี่ ด่านตรวจนี่แบบโห ตรวจกันเข้มทีเดียวครับ ในช่วงโควิดแบบนี้ครับ เครื่อง ดับแล้วครับ ระบบ Stop and Start System ดับแล้วเราจอดเกิน 5 วินะครับผม คุณลุงครับ คุณลุงมาเบียดผมทำไมเนี่ย อ๋อ คุณลุงจะเลี้ยวขวานั่นเองแค่ ค่อยๆนวดไปก่อนนะครับ เพราะว่าหนึ่งคือตัวยางเนี่ยถือว่าใหม่นะครับ ถ้าเกิดยางใหม่เนี่ยมันอาจจะต้องการ การนวดสักพักนะครับ อาจจะด้วยแบบด้านหน้ายางอะไรเงี้ยมันอาจจะยังไม่พร้อมสำหรับการใช้งานแบบเต็มหน้ายางนะครับ เราก็ค่อยๆขี่ไปนวดไปเรื่อยๆครับ เอาจนแบบว่ามันพอได้แล้วค่อยเริ่มซัดนะครับ ถนนเส้นนี้ลื่นครับ ถนนเส้นจากลำพูนเนี่ยออกไปสันป่าตองนะครับ เคยลองเอารถหลายรุ่นมาขี่เส้นนี้ก็ ลื่นเหมือนกันครับ พอระบบ Stop and Start System เนี่ยทำงานนะครับ ตัวไฟตัว A เนี่ย A สีเขียวเนี่ย มันก็จะแสดงผลขึ้นมานะครับ ก็เคยมีน้องหลายคนนะครับถามว่าเอ้ยพี่ไอ้ระบบ Stop and Start System เนี่ยมันทำงานหรือเปล่า ไฟมันขึ้นบนหน้าจอหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จะให้ดูว่าเวลามันทำงานครั้งแรกเสร็จแล้วเนี่ย ไฟสีเขียวมันก็จะขึ้นครับ ก็แปลว่าทำงานปกตินะครับผม วิ่ง เส้นเลียบคลองชลประทานครับ เพราะผมคิดว่าเป็นเส้นที่รถไม่ค่อยเยอะนะครับ จะได้ค่อนข้างที่จะสะดวกในการ ลองขี่นะครับ โอเค ก็ค่อยนวดไปก่อนแล้วกัน นะครับ VVA ขึ้นทำงานแล้วครับตอนนี้ ก็คือไม่ต้องห่วงครับถ้าเกิดผมขี่นี่คือปกตินี่ ไม่เคยขี่ไม่ให้ VVA ทำงานนะก็ ขี่เมื่อไหร่นะครับ VVA ทำงานตลอดครับ ค่อยไปก่อนครับ ดูอาการรถก่อนนะครับว่าใช้ได้ไหมนะครับ โอเคพอได้ โอเคครับผม ก็ จากที่ลองคร่าวๆเมื่อกี้นะครับ ลองนวดมาเรื่อยๆเนี่ยผมมีความรู้สึกว่าตัวรถเนี่ยเอาความรู้สึกกับตัวเครื่องยนต์ก่อน สำหรับเครื่องยนต์ของ All New NMAX เนี่ยหาก จะให้ไปเทียบกับตัวเดิมเนี่ยผมคิดว่า มันมีความรู้สึกที่ไม่ค่อยต่างกันนะครับคือความรู้สึกที่เคยได้จากตัว NMAX เดิมเนี่ยกับตัว All New NMAX เนี่ย แทบแยกไม่ออกครับผมมีความรู้สึกว่า ความรู้สึกในช่วงต้นกับกลางเนี่ยแยกแทบไม่ออกเหมือนกัน แต่จะมีความรู้สึกในช่วงของ ปลายเนี่ย น่าจะเดินได้ดีกว่านะครับผมเดินได้ดีกว่าตัว NMAX เดิมครับ NMAX เดิมเนี่ยผมจะมีความรู้สึกว่า มันจะมาขึ้นมาปุ๊บมันจะตื้อๆครับตัวรอบเครื่องมันจะตื้อๆหน่อยมันจะ ตึงๆนะครับ จะไม่ค่อยเหมือนกับตัวนี้จะรู้สึกมีความไหลกว่านะครับผม ในส่วนของตัว ช่วงล่างเนี่ย หากถามว่าพอใจไหมนะครับ ผมว่าเดิมๆเนี่ยผมว่า พอใจแล้วครับในการขับขี่นะครับ เพราะผมคิดว่าในการใช้งานของเพื่อนๆหลายคนเนี่ยอาจจะ ไม่ได้ขี่กัน โหดมากครับ คือการใช้งานทั่วไปเนี่ยส่วนมากก็คือขี่ในเมืองขี่อะไรเงี้ย แต่ถ้าเกิดเป็นสายโหดสายอะไรเงี้ย ถ้าเกิดเปลี่ยนมันเซ็ตได้เยอะขึ้นมันก็ดีครับ แต่ถ้าเกิดว่าเดิมๆเนี่ย ตั้งแต่ผมขี่รุ่นเดิมแล้วจนมาถึงตัว All New เนี่ยผมคิดว่าตัวโช้คหรือว่าตัวช่วงล่างของตัว NMAX เนี่ยเอาอยู่จริงๆครับ อย่างเมื่อกี้ลองขี่มานะครับ กับการขี่อย่างบางโค้งก็ซัดเข้าไป 90 เข้าไป 100 อะไรเงี้ยมันก็ยังถือว่าตัวยาง ก็ไม่ออกอาการนะครับ ก็ทำงานได้ดีเกาะดีครับ ที่ผมชอบตัว NMAX นะครับอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือ เวลาเราขี่เข้าโค้งเนี่ย ตัวรถมันค่อนข้างที่จะนิ่งนะครับ จะไม่ออกอาการเหมือนแบบออกอาการส่ายออกอาการแบบ เหมือนรถเราขี่รถ automatic เล็กๆครับ ตัว NMAX นี่ให้ความรู้สึกที่เกาะดูดไปกับโค้งได้ดีนะครับ ขี่สนุกทีเดียวครับ ตอนนี้ก็อยู่ถนนเลี่ยงเมืองสัมปะตองหางดงครับเส้นนี้น่าจะไปออกแถวๆใกล้ๆถึงจอมทองเนาะนะครับ VVA น่าจะทำงานในช่วงประมาณความเร็วอยู่ที่ 70 กว่า แต่ตอนนี้ 72 ถ้าเราก็ค่อยไหลไป 74 ยังไม่ทำงานนะครับ 75 ก็ยังไม่ทำงานนะครับผม เดี๋ยวจะลองดูว่าถ้าเกิดเราไหลๆไปประมาณเนี้ย อัตราการบรรทุกน้ำมันเนี่ย แบบเรียลไทม์จะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ 75 กิโลนะครับ VVA ยังไม่ทำงานนะครับผม ถ้าขี่ประมาณนี้ครับ อยู่ที่ประมาณ 50 โลลิตรครับ ขี่แบบ VVA ไม่ทำงานนะครับ โดยให้มันไหลไปในช่วง ประมาณช่วง 70 อะไรครับ นี่ประหยัดทีเดียวครับ ถ้าเกิดเราขี่แบบประมาณนี้นะครับ ขี่ประมาณนี้ ถือว่าโอเคทีเดียวครับ ค่อยๆไหลไปเรื่อยๆนะครับอยู่ช่วงนี้ 50 กว่าได้อยู่ แต่ถ้าเกิดเราลองกระแทกสักหน่อยเพื่อให้ VVA โอเค นี่ VVA ทำงานนะครับ เหลือแค่ประมาณ 30 กว่านะครับผม 30 กลางๆนะครับผม ถ้าเกิด VVA ทำงาน มีของเครื่องขึ้นมา 40 กว่า ก็แน่นอนอยู่แล้วครับถ้าเกิด VVA ทำงานยังไงมันก็ต้องบริโภคน้ำมันมากกว่า ขับขี่โดยที่ VVA ไม่ทำงานนะครับ เดี๋ยวเราไปขี่รถเล่นกันแม่วางดีกว่า น่าจะมี อะไรให้ขี่ได้ทดสอบกันบ้างนะครับ เพราะในเส้นแม่วางเนี่ยมันก็จะมี ช่วงแรกๆเนี่ยก็จะเป็นทางมีทางขึ้นเขา ให้ทดสอบกำลังของเครื่องยนต์พอสมควรนะครับ แล้วก็น่าจะมีโค้งให้เล่นบ้างนิดหน่อยนะครับพอ แก้เหงา ไปครับไปกันครับ ตอนนี้นะครับผมก็อยู่ที่แถวแม่วางครับปางช้างแม่วางครับ ก็จะได้เจอกับเส้นทางที่ทั้งขึ้นเขาลงเขาแล้วก็มีโค้งให้เล่นบ้างนะครับแต่เท่าที่ลองดูมาเนี่ยมันก็จะมีถนนหลายจุดที่ค่อนข้างลื่นนะครับก็เลยต้องค่อยๆ ปรับสภาพค่อยๆขี่รถไปนะครับ ไม่งั้นนี่ อาจจะสไลด์ไม่รู้ตัวนะครับ ตอนนี้ลองเปลี่ยนตำแหน่งไมค์ใหม่แล้วครับผมยังไม่รู้ว่าเสียงมันจะดีหรือเปล่านะครับเพราะว่าเมื่อกี้ลองเอาไมค์ไว้ใต้คางแล้วเสียงลมเข้ามาค่อนข้างเยอะจนไม่ได้ยินเสียงพูดนะครับ นี่เลยเปลี่ยนเอาไมค์นะมาไว้ตรงแถวๆจมูกนะครับ ได้ยินชัดไม่ได้ยินชัดก็ว่ากันไปครับตอนนี้ ตัวรถถือว่านิ่งนะครับเพราะว่าอย่างบางทีเจอ หลุมเนี่ยระหว่างโค้งนะครับอย่างเมื่อกี้ที่เจอผ่านมาก็ รถก็ไม่ออกอาการ อะไรมากนะครับ ผมถือว่าตัว All New NMAX เนี่ยทำให้ดีเลยครับ โค้งค่อนข้าง แคบนะครับแถวนี้ อย่างบางช่วงที่เป็นขึ้นเขานะครับตัว NMAX ก็ถือว่ามีแรงในการเทคตัวขึ้นค่อนข้างดีนะครับ หากเทียบกับออโต้หลายรุ่นใน ระดับ 150 cc นะครับ แล้วก็อย่างในตัวโค้งเนี่ยผมว่าตัว NMAX เนี่ยเกาะโค้งไปได้ดีทีเดียวครับ จริงๆอย่างตัวโช้คเดิมเนี่ยจริงๆเอาอยู่นะ เพราะอย่างมาขี่เส้นเนี้ยโดยใช้ความเร็วอยู่ช่วง 80 บางช่วงอาจจะแบบเร็วกว่านี้นะครับผมก็ว่าในการเข้าโค้งต่างก็ถือว่าตัว NMAX เกาะโค้งไปได้ดีทีเดียวครับ ตัวโช้คยังไม่รู้สึกว่าออกอาการย้วยอะไรนะครับ ระบบเบรกก็ไว้ใจได้ครับ โค้งนี้น่าจะมีแหกกันบ่อย รถออกมาใหม่ๆเพื่อนๆก็วอร์มยางสักหน่อยนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ย บางร้านเขาก็อาจจะมีการลงแว็กยางอะไรมานะครับ ถ้าเกิดอยู่ๆมาซัดเลยเนี่ยก็มีเยอะครับที่อยู่ๆมาซัดปุ๊บสไลด์ปั๊บนะ ถึงแม้ NMAX นะครับ ถ้ารูปทรงหรือว่าต่างๆเนี่ยจะออกไปทางสกูตเตอร์ touring นะแต่เอามาเล่นโค้งแบบนี้ผมว่ามันก็ตอบสนอง ได้ดีครับ เริ่มเข้าสู่หมู่บ้านละเราต้องช้าละ โอเค ถามว่า happy ไหม happy ครับสำหรับตัว All New NMAX ครับ โช้คเดิมที่ให้มาเหลือๆครับสำหรับการใช้ออกทริป ยกเว้นแต่ถ้าเกิดว่าใครจะเอาไป ซัดในสนามหรือว่าอะไรเงี้ยอาจจะต้องปรับเซตเพิ่มตาม คนขี่นะครับ เดี๋ยวเราก็เข้าไปเติมน้ำมันปั๊มเดิมที่เราออกไปนะครับ ก็ตอนนี้ก็วิ่งมาอยู่ที่ เดี๋ยวเข้าปั๊มก็น่าจะอยู่ที่97โล ประมาณโดยประมาณนะครับ จะรู้ว่า97โลเนี่ย จะ หมดน้ำมันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ อัตราการบริโภคน้ำมันจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ จะได้รู้ตัวเองครับว่าถ้าเกิดเวลาผมขี่ไปออกทริปเนี่ย แล้วก็ซัดประมาณเนี้ยมันจะ ใช้น้ำมันเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะครับ เต็มถังครับ อยู่ที่ประมาณ 2.8 ลิตรนะครับผม อยู่ที่ 2.8 ลิตร 50 บาท นะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง77 หาร 2.8 ครับผม 27.5 โลลิตรครับ ซึ่งอัตราการบริโภคน้ำมันที่คำนวณเมื่อกี้ครับ อยู่ที่ประมาณ 27 นะครับ เฮ้ย เมื่อกี้ผมคำนวณผิดเนี่ย เดี๋ยวขอคำนวณใหม่กัน เดี๋ยวก่อน ลองมาจอตอนนี้กัน มัน 96.9 ก็คือประมาณ 97 โล เมื่อกี้ผมกดเท่าไหร่วะ อ๋อ ผมไปกดไป 77 โอเค 97 หาร 2.7 นะ อยู่ที่ประมาณ 36 โลลิตรครับ 36 โลลิตร ก็ถือว่าโอเคครับสำหรับการขับขี่ในแนวออกทริปของผมนะครับ คือการค่อนข้างจะใช้ความเร็วแล้วก็กระแทกคันเร่งพอสมควรนะครับผม ก็โอเคสำหรับทริปนี้เบาๆวันนี้นะครับ ก็ประมาณ 90 กว่าโล ไปลองวอร์มยางนะครับผม เดี๋ยวไว้ค่อยไป full test อีกทีนึงนะครับผม โอเค ทริปนี้จบก่อน นะครับ เจอกันทริปหน้าครับ โอเคครับ สวัสดีครับ